เนบิวลาหัวแม่มดหรือเรียกง่ายๆว่า Witch Hat Nebula คืออะไร มาดูกันว่ามันเป็นเรื่องย่อยอะไรบ้างและมีความสำคัญอย่างไรในวันฮาโลวีนนี้ วันฮาโลวีนเป็นวันที่มีความสนุกและเป็นที่รู้จักกันในทั่วโลก ซึ่งมักจะมีการจัดงานและกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนรักเทศกาลนี้ แต่วันฮาโลวีนนี้เราจะพาไปเห็นภาพลักษณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจอย่างเนบิวลาหัวแม่มด ซึ่งเป็นเนบิวลาที่มีรูปร่างเฉพาะที่สร้างความสนใจมากในทั่วโลก เนบิวลาหัวแม่มดหรือ ไอ ซี สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด คือเนบิวลาชนิดสะท้อนแสงที่อยู่ใกล้กับดาวไรเจล ไรโจ ในกลุ่มดาวนายพราน ออไรอาน ซึ่งห่างจากโลกของเราเพียง เก้าร้อย ปีแสงเท่านั้น เนบิวลาประเภทนี้เป็นกลุ่มฝุ่นและแก๊สที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เมื่อมีแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียงกระทบกับฝุ่นและแก๊สเหล่านี้จึงทำให้เกิดการสะท้อนแสงและการกระเจิงแสง ซึ่งแสงสีฟ้าคือแสงที่เกิดการกระเจิงแสงได้ดีที่สุดและเป็นสีที่เห็นได้ชัดที่สุดในเนบิวลาประเภทนี้ รูปร่างของเนบิวลาหัวแม่มดมีลักษณะเฉพาะที่คล้ายกับใบหน้าของแม่มดในการ์ตูนมีคางยื่นยาวและจมูกโค้งทำให้มันเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Witch Hat Nebula ซึ่งในช่วงคืนวันฮาโลวีนนี้จะเป็นที่น่าสนใจที่แม่มดแห่งห้วงอวกาศจะปรากฏขึ้นมาจากขอบฟ้าทิศตะวันออกแต่เนื่องจากค่าความสว่างของเนบิวลาเป็นประมาณ สิบสามจุดศูนย์ ทำให้มันมีความสว่างที่น้อยมากและไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่สามารถถ่ายภาพผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ได้ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการสะท้อนแสงและการกระเจิงแสงที่เกิดขึ้นในเนบิวลาหัวแม่มดทำให้มันเป็นที่น่าสนใจและเป็นที่ศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นการแสดงถึงความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติและการทำงานของดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวนายพรานซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากๆและนี่คือเหตุผลที่เราควรจะเข้าใจและสนใจเนบิวลาหัวแม่มดซึ่งเป็นเนบิวลาที่มีความสำคัญและน่าสนใจในวันฮาโลวีนนี้แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือมีคนให้ความเชื่อว่าเนบิวลาหัวแม่มดเป็นที่อยู่ของมดแม่มดในตำนานซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้และเป็นที่พิจารณาของนักวิทยาศาสตร์อยู่ตลอดกาลคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาถามตัวเองและแบ่งปันเหตุผลกับเราในกลุ่มของ Thai PBS Sci & Tech เราเตรียมอยู่ที่นี่เพื่อรับฟังและพูดคุยกับทุกคน อ้างอิงเนริสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ แนเซอร์ และธนกร อวัฒนะเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์สดร.